สวัสดีค่ะ คลิปนี้เนี่ยก็ถือเป็นคลิปพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่า บัวไม่ได้มาสอนทำผมค่ะ แต่ว่าจะมารีวิวไอเทมโปรดประจำหน้าร้อนนี้นะคะ ที่ มีทั้งเสื้อผ้าหน้าผม คือบอกตรงว่า กระเป๋าฟีบแบบพ่นลมออกมาแบบ อย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ว่าแล้วก็มาดูไอเทมผมที่บัวชอบช่วงนี้กันเลยละกันนะคะ ค่ะก็คือสิ่งนี้นะคะ คือที่ทำลอนมาม่า คือสาวๆเขาเรียกกันว่างั้น นี่ก็หลงซื้อมาจากใน IG นะคะ ก็เป็นเครื่องที่แบบเขาเอาไว้ทำเป็นอย่างเงี้ยหนีบแล้วมันก็จะกลายเป็นลอนแบบ3ลอน คิดว่าไซส์กำลังน่ารักอะ่ะ แล้วแบบสี ใช่เลยสีชมพูของเรา ค่ะ มาดูที่ชิ้นต่อไปนะคะ <laughs> ยังหนีไม่พ้นสีชมพูจ้า คือ Panasonic EHNA 30นะคะ อันนี้เป็นไดร์ที่เขาบอกว่าเป็น Nano Care ด้วย ก็คือเพื่อให้ผมสวยนะคะ แล้วก็ทำให้แบบ เหมือนเวลาเป่าเนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันจะมีการปล่อยประจุลบออกมา คือก็จะช่วยให้แบบเหมือนทนทานกับความร้อนได้มากยิ่งขึ้น ก็จะมีระดับความแรงอยู่ที่ 2 อัน แล้วก็มีทั้งลมเย็น ลมร้อน คือสามารถเลือกได้ คือถ้าเราแบบไม่อยากจะให้ปล่อยประจุก็ไม่ต้องปล่อย แล้วส่วนหัวเนี่ยก็ สามารถเปลี่ยนได้ มี2หัวที่เขาให้มานะคะ ก็คืออันนี้ถอดออกมา นี้ แล้วก็ใส่เข้าไป ทะดาน เปลี่ยนได้เลย 2 อัน แต่ส่วนตัวแล้วจะชอบหัวนี้มากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาที่แบบเหมือนไดตรงๆเงี้ย จับแล้วมันจะช่วยให้ผมมัน ตรงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เอาไว้เป่าแบบเวลาผมแห้ง เอ้ย ผมเปียกแล้วอยากให้ผมแห้ง ก็ถือว่า แม่ช่างรู้ใจ เพราะว่าซื้อสี shocking pink ให้เราเลย ชอบมาก ต่อไปก็เป็น อันนี้นะคะ สเปรย์ของ Toni and Guy ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครที่ชอบให้แบบเซ็ตตัวดีๆ แบบแข็งโป๊กจะไม่ใช่อะตัวเนี้ย อันนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่า flexible hold นะคะ ก็คือ ฉีดแล้วเราก็ยังแบบสามารถให้แบบเด้งสวยได้อยู่อะไม่ใช่เป็นอารมณ์แบบแข็งๆ เหมือนนางนพมาศอะไรเงี้ยเนี่ยไม่ใช่ ก็เลยรู้สึกถูกใจมาก เพราะว่าวันปกติถ้าเราไม่ค่อยได้ทำผมอะไรอย่างถ้าสาวๆไปทำงานเงี้ย ถ้าเราม้วนผมหรือ แบบ ไม่อยากให้มันดูเยอะเกินเวอร์อะไรเงี้ย ก็อันเนี้ยอีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นแบบโอเคอะไม่ใช่กลิ่นแบบเหม็นแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยค่ะ แนะนำ แล้วก็อันนี้ค่ะ Macherie Hair Fragrance อันนี้นี่ รู้สึกชอบที่เวลาที่เราไปห้างอะไรเงี้ยแล้วบางทีห้างมันจะชอบมีกลิ่นแอร์แล้วมันก็จะแบบเป็นกลิ่นอาหารติดผมเงี้ยพอออกมามันก็เหม็นไงเหมือนสมมุติเราเพิ่งสระผมไปเข้าห้องแอร์ก็แบบเฮ้ย เหม็นละ <laughs> ขี้เกียจสระผมยาวด้วยสระทีก็ชั่วโมงนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อันนี้ค่ะเป็นสเปรย์น้ำหอมผม เอาไว้แบบ เป็นกลิ่นแบบผลไม้กับดอกไม้ มันก็จะกลิ่นหอมเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงก็เลยชอบเพราะว่าเวลาสะบัดผมทีก็แบบ ส่วนสุดท้ายอันนี้ค่ะเป็น Shiseido MG5 Hair Tonic อันนี้เอาไว้ใช้เวลาที่เราสระผมเสร็จนะคะก็ราคา 320 บาทอันนี้ซื้อมาจากที่โรบินสัน ตัวน้ำก็เป็นน้ำแบบใสๆอย่างนี้นะคะ คือเอาไว้ใช้เวลาที่เราแบบ สระผมเนี่ยมันก็ ไม่เหนอะหนะพอหลังสระผมคือแล้วก็กลิ่นหอมติดที่หนังศีรษะดีค่ะเวลาใช้ก็เอามาแบบชโลมชโลมแล้วก็นวดคึงๆอย่างเงี้ยนะคะให้ทั่วศีรษะอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกเย็นเย็นสดชื่นนิดนึง เดี๋ยวลองดูว่า ผมจะหนาขึ้นไหมแล้วเดี๋ยวจะมาบอกทุกคนอีกทีนึง แต่ก็ชอบเพราะหอมดีแล้วก็ไม่เหนอะหนะค่ะส่วน accessory นะคะอันนี้เพิ่งได้มาอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นของ Zara ค่ะ 890 บาท คือชอบเพราะว่า texture เนี่ยมันค่อนข้างสวยก็เลย รู้สึกว่าเวลาที่เราเอามาคาดอย่างนี้ปุ๊บ ฮ่า Greek Goddess ดูสวยงาม เพราะว่าสีทองสวยแล้วก็ ชอบที่มันเป็นวงกลมทั้งอันอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราสามารถทำลุคต่างๆได้จากที่คาดผมที่เป็นวงกลมแบบนี้อย่างเช่นว่าเราใส่ลงไปปุ๊บแล้วเราก็จับปลายผมขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปข้างใต้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นอีกลุคนึงที่แบบ ทำง่ายๆอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะแบบ <laughs> ขออภัยแทนลูกชายนะคะนี่เทียนเลอร์ค่ะ ถ้าใครชอบแนะนำให้รีบไปซื้อเพราะว่า ไม่เข้าใจอะซาร่านี่แบบทุกคอลเลกชันเลยคืออย่างกระแจกฟรีไงไม่รู้ยิ่งคอลเลกชันนี้อยากจะบอกว่าเสื้อผ้า accessory แบบน่ารักมากรีบไปจับจองกันได้เลยนะคะ มาถึงส่วนของหน้าบ้างนะคะ เริ่มจาก อันที่บัวชอบมากที่สุดช่วงนี้เลยคือนี่ Naked 3 คือจริงๆแล้วมี Naked 1 ด้วยแต่ว่า ชอบ Naked 3 นะคะเพราะว่าลองเปิดดูเนี่ย คือมันเป็น โทนสีชมพูอะ แล้วบัวเป็นคนที่ชอบแต่งตาสีชมพูคือบางคนจะไม่ชอบไงเพราะบางทีแบบทาแล้วมันจะตาบวมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่บัวแบบบัวชอบแล้วส่วนใหญ่จะใช้ประมาณเนี้ย 4-5 สีทางด้านหน้า ก็แต่งไหม เทียเลอร์ หนูแต่งไม่ได้ค่ะ หนูเป็นตัวผู้นะคะ มานี่ ก็บัวก็จะใช้สีพวกนี้นะคะ สามารถดูได้ในคลิปสอนแต่งหน้าของบัวได้เลย ก็คือจะใช้ประมาณนี้ แล้วก็ จะใช้พวก2สีนี้ค่ะ Strange กับ Dust เอาไว้เป็นสีไฮไลท์ตรงหัวตา แล้วก็สี Black Heart กับ อะไร Dark Side ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นข้างหลังเอาไว้ blend ให้มันแบบสีเข้มขึ้น หรือว่าใช้เป็นเส้นใต้ water liner อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนเขาใช้ดินสอเขียนตาไง แต่บัวใช้แล้วมันจะแบบเคืองอะ่ะ ก็เลยต้องใช้เป็นสีฝุ่นแล้วก็เอามาวาดเอง แต่ว่าอันนี้เนี่ยแบบใช้ดีมากของ Urban Decay นะคะ อันนี้ก็ ซื้อมา รู้สึกราคาในช็อปที่เมืองนอกจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 แต่ทีนี้ให้คนหิ้วเข้ามาก็เลย 2,100 ค่ะ ก็อันต่อไปนะคะก็คือนี่ค่ะ T Concept Eyes อันนี้ Jumbo Lip Crayon นะคะ มีคนซื้อมาฝาก เขาว่าเป็นแบรนด์ของเกาหลี อันนี้เป็นลิปสติกสี Neon Pink ค่ะ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูว่า สีแบบ คือ shocking pink มากๆค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกว่ามันแบบติดทนนานมากอะรู้สึกว่า อันนี้แนะนำจริงๆ ถ้าใครที่ชอบทาลิปแบบวันละครั้งสองครั้งแล้วลิปไม่หลุดนี้ ค่ะ แล้วอีกไอเทมหนึ่งที่แบบบัวปลื้มปริ่มมานานแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มาประมาณ 3-4 ขวดแล้วแหละ อันนี้เนี่ยคือ Tear Eyeliner นะคะ หรือว่า Tear Drop Liner อันนี้ของ Etude House ค่ะ ไม่แพงด้วยประมาณแบบไม่แน่ใจ 100-200 อ่ะ คือถูกมากเอาไว้ไฮไลท์ที่บริเวณหัวตา อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะลอง ทำให้ดูว่ามันวิ้งวังมาก รู้สึกจะมีประมาณ4สีมั้งคะ แต่ว่า สีขาวเนี่ยเป็นสีที่บัวชอบมากที่สุด my favorite อันนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวการหลักของความฟีบกันเลยทีเดียวนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย เป็น blazer ค่ะ จาก Zara นะคะ ก็ปกติก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบสีเขียวเท่าไหร่ แต่ว่า รู้สึกว่าปีนี้สีเขียวกับสีเหลืองจะมาหรือเปล่า ไม่รู้ เพราะว่าสีเขียวตัวนี้แบบสวยมากเลยอะมันจะเขียวแบบพาสเทลนิดนึง แล้วก็ cutting อะไรดูดี คือบางคนเนี่ยคิดว่า เอ๊ะทำไมหน้าร้อนแล้วแบบใส่นี้ไม่ร้อนเหรอ คือจะบอกว่าร้อนจ้ะ แต่ว่า ใส่แบบแขนกุดแล้วก็อาจจะโดนแดดเมืองไทยเผาจนเป็นสองสีไปเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีผู้หญิงอย่างเรามีเสื้ออย่างเงี้ยไว้คลุมกันแดดบ้างก็ได้อะไรเงี้ย เราจะใส่ไปทำงานแบบใส่เป็นเสื้อไปเลยอย่างนี้ ฮะ ก็เก๋นะ แต่เดี๋ยวนี้เห็นบางคนอ๋ออันนี้มีกระดุมติดด้วยนะคะ เป็นอย่างนี้ บางคนเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนแค่คลุมเฉยๆอะค่ะ ก็ดู fashionista ดีนะ เป็นแบบ นี่ไง เก๋ปะ นี่ เก๋นะ ลีนาลาวนะคะ ซื้อมาเดือนเมษานี่แหละค่ะ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ลด 20% ก็เลย รีบถอยมาอย่างรวดเร็ว ราคา 3,290 บาท แต่ลด 20% ด้วยนะ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ก็มาคลุมก็ได้ ตัวนี้ก็สีสวยชอบ นี่ เก๋ปะ ช่วยบังแดดได้ด้วย หรือใครที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ก็ ใส่เอาไว้กันหนาวได้ นี่ แนะนำกางเกง ยีน ของลินาลาว ตัวนี้เนี่ยชอบที่ผ้ายีนเขานุ่มแล้วก็มีหมุดด้านข้างทำให้มันดูแบบเก๋กับตรงข้างล่างที่เขาตัดเป็นขอบยีนอย่างนี้นะคะ เวลาใส่เนี่ย ตัวนี้เป็นเอวสูง คือเป็นคนชอบใส่ยีนเอวสูงอะ่ะ เพราะจะแบบรู้สึกไม่มั่นใจต้นขาไง พอใส่ปุ๊บก็จะรู้สึกว่าขาดูเรียวขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวใส่มาให้ดูตัวนี้ใช้ได้ ลา นี่ค่ะ กางเกง รู้สึกว่า ใส่แล้วดู ขาเรียวขึ้นไหม แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อของซาร่านะคะ ก็ซื้อมาพร้อมกันกับ ตัวตะกี้เลย ก็ชอบที่ detail ตรงนี้นะคะ เขาทำสวยดี แล้วก็เป็นลูกไม้ค่ะ แล้วก็เป็นเอวแบบเอวสูงนิดนึง รู้สึกว่า ใช่เลย นี่ อันนี้เป็นของตินอลาวค่ะ คือ ชอบเพราะว่าสีอันนี้สวยแล้วก็เหมือนลายอันนี้ค่ะ เป็นลายแบบเสือดาวปะแต่เป็นสีเหลือง ก็เลยรู้สึกว่ามันสวยดี ซื้อมาเป็นตัวสุดท้ายของช็อปเลยอะดีใจดีใจ ใส่ให้ดู ว่ามันเข้ากับยีนตัวนี้เหมือนกันนะ เป็นยีนชาวล็อกใส่แล้วรู้สึกให้ feeling แบบ 4 minute มากๆเลย เราเป็น girl group ไปแล้ว นี่ฮะ อันนี้ได้มาจากซาร่าค่ะ ชอบ cutting แล้วก็ คือตอนดูเฉยๆก็ไม่ได้สะดุดตาอะไรอะแต่ทีนี้เห็นสีมันน่ารักก็เลยลองใส่ดู คือพอลองใส่ดูเท่านั้นแหละ ก็รู้สึกว่ามันเกิดมาเพื่อฉันเลยทีเดียว นี่ คือชอบ detail ตรงซิปข้างหน้าเนี้ยนะคะ คือตรงนี้ก็จะเอามาติดก็ได้ หรือไม่ติด ชอบแบบไม่ติด แล้วข้างหลังเนี่ยความยาวก็ กำลังสวยอะ่ะ คือใส่แล้วก็แขนเขินอะไร อันนี้ถ้าใครอยากจะพับแขนก็สามารถ ดึงขึ้นมาแล้วก็พับได้อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ชอบพับชอบอย่างนี้ การที่เรามีเสื้อ blazer หรือแบบแจ็คเก็ตที่ดูดีอะ cutting ดีๆ พอเราใส่ทับไปเนี่ย บางทีเสื้อข้างในอาจจะบ้านๆไง แต่พอใส่ปุ๊บ มันก็ดูจบ สามารถออกไปเที่ยวหรือออกไปแบบ ดูหนังกินข้าวอะไรแบบตามเรื่องราวเจอผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ได้ ก็ขอแนะนำค่ะซาร่าคอลเลคชันนี้แบบโดนมาก จัดหนัก ขอให้ทุกคนไปดูกันได้เลยนะคะ แล้วก็ สำหรับ วันนี้นะคะก็ จบละ คือ ของทุกอย่างที่ซื้อมาได้อวดทุกคนไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปของบัวแล้วก็อยาก ใครที่อยากให้มีอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะแบบรีวิวนั่นรีวิวนี่อะไรเงี้ยคือบัวถ้าบัวทำได้ก็จะพยายามทำให้ แล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ สามารถกดไลค์แฟนเพจได้ที่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็มี Instagram ด้วย ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
Oh no, I fell in love.